สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 9 สัญญาณความสัมพันธ์ที่คุณต้องรีบจบถ้าไม่อยากที่จะเจ็บนะครับ การเข้าใจและก็หลีกเลี่ยงรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อคุณ ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสุขทางอารมณ์และจิตใจ ใน EP นี้เราจะคุยเรื่องสัญญาณที่ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีส่อแววที่จะไม่ดีต่อคุณ มันจะช่วยให้คุณไม่เสียเวลาไม่ผิดหวัง และก็ไม่ทุกข์ทรมานในภายหลังนะครับ ถ้าฟังแล้วอยากจะได้บทความไปอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะดูวิธีการขอไฟล์ได้ตามที่เขียนเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ 9 สัญญาณของความสัมพันธ์ที่ต้องรีบจบถ้าไม่อยากเจ็บมีอะไรบ้าง ข้อ 1 หากใครสักคนห่วงใยคุณจริงๆ พวกเขาก็จะหาเวลาให้คุณได้เสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะยุ่งแค่ไหนก็ตามนะครับ ความมุ่งมั่นที่แท้จริงนั้นเราไม่ได้วัดกันด้วยคำพูดเท่านั้น แต่ว่าวัดกันด้วยการกระทำด้วย เมื่อใครสักคนเห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆ พวกเขาก็จะให้ความสำคัญกับการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขา นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องทิ้งทุกอย่างทั้งหมดเพื่อคุณ แต่แม้ว่าพวกเขาจะมีงานหรือว่าสิ่งที่ต้องทำยุ่งอยู่อย่างมาก พวกเขาก็จะหาเวลาให้กับคุณได้เสมอ เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าคุณมีความสำคัญ อาจจะเป็นข้อความสั้นๆ หรือว่าโทรศัพท์เพียงไม่กี่คำ หรือว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆ ที่สื่อความหมายถึงความรักและห่วงใยได้อย่างมากมาย ความสัมพันธ์จะเติบโตได้ด้วยการที่ต่างฝ่ายต่างดูแล แล้วก็ให้ความสำคัญกับอีกฝ่าย และคนที่อ้างว่ายุ่งเกินไปอยู่ตลอดเวลา ก็กำลังส่งสัญญาณบอกคุณว่า สิ่งสำคัญที่แท้จริงของพวกเขาคืออะไร คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ คือไม่ใช่คุณ เวลาของคุณนั้นมีค่า คุณต้องอยู่กับคนที่เคารพเวลาของคุณ และมีเวลาให้คุณอย่างเหมาะสม อย่าพอใจกับคนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของคุณ คุณต้องเปิดใจรับแต่คนที่มีเวลาให้คุณเพื่อแสดงถึงความสำคัญของคุณนะครับ ข้อ 2 อย่าส่งข้อความหาคนที่ไม่เคยตอบกลับคุณเลย หากพวกเขาเงียบตลอดเวลา นั่นบอกถึงอะไรมากมายในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ การสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ทุกประเภท หากว่าข้อความของคุณได้รับการตอบรับกลับมาเป็นความเงียบตลอดเวลา มันก็บอกได้ว่าคุณกำลังลงทุนไปกับความสัมพันธ์เพียงฝ่ายเดียว เมื่อใครสักคนหนึ่งเห็นคุณค่าในตัวของคุณนะครับ พวกเขาก็จะพูดคุยแล้วก็ตอบกลับการทักทายของคุณเสมอ ข้อความที่ไม่ได้รับคำตอบอยู่เสมอ แสดงถึงความเฉยเมย หรือว่าความไม่พร้อมที่จะตอบสนอง และสิ่งสำคัญก็คือต้องใส่ใจในเรื่องนี้ การรอคอยคำตอบอย่างไม่สิ้นสุด แล้วก็เลื่อนลอย มันจะดูดพลังงานทางอารมณ์ของคุณ แล้วก็สร้างความรู้สึกไม่มั่นคง แทนที่คุณจะไล่ตามคนที่เงียบใส่คุณเสมอ ก็ให้มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์กับคนที่การสื่อสารไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญก็คือต้องอยู่กับคนที่ตื่นเต้นที่จะได้สื่อสารกับคุณ เช่นเดียวกับที่คุณตื่นเต้นที่จะได้สื่อสารกับพวกเขานะครับ จงเคารพตัวเองให้มากพอที่จะรู้ เข้าใจแล้วก็ยอมรับได้ว่าเมื่อใดที่ความเงียบเป็นคำตอบที่ดังกว่าคำพูดนะครับ ข้อ 3 อย่าเชื่อในคำสัญญาที่ว่างเปล่า คำพูดที่ปราศจากการกระทำนั้นไม่ใช่ความจริง คำสัญญาจะมีความหมายก็ต่อเมื่อถูกปฏิบัติตามด้วยการกระทำอย่างสม่ำเสมอ ใครๆก็สามารถที่จะให้คำมั่นสัญญาได้ ให้ความหวังได้ แต่ว่าการกระทำของพวกเขาต่างหากที่ยืนยันความจริงใจของพวกเขานะครับ หากใครสักคนมักจะสัญญากับคุณเสมอว่าจะเปลี่ยนแปลง หรือว่าให้คำสัญญาอื่นๆ แต่ไม่เคยทำ ความน่าเชื่อถือของพวกเขาก็จะต้องถูกตั้งคำถาม ความไว้วางใจจะค่อยๆเสื่อมลงเมื่อคำสัญญานั้นไม่เคยถูกทำให้เป็นจริง ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีค่าและรู้สึกผิดหวัง จงตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นต้องสร้างขึ้นจากความรับผิดชอบ ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดเฉยๆ คนที่ใส่ใจอย่างแท้จริงนั้นจะทำในสิ่งที่สอดคล้องกับคำพูดของพวกเขา ซึ่งจะสร้างรากฐานของความไว้วางใจและความจริงใจ ขอให้จำไว้ว่าการเชื่อในสิ่งที่เห็นนั้นดีกว่าสิ่งที่ได้ยิน จงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่สะท้อนถึงความซื่อสัตย์แบบสม่ำเสมอ มากกว่าความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยคำพูดสัญญาที่เลื่อนลอยแต่ว่าไม่เคยทำได้จริงนะครับ ข้อ 4 อย่าเสียพลังงานไปกับสัญญาณที่สับสน คลุมเครือ ความรักที่แท้จริงนั้นควรทำให้คุณรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ไม่ใช่สับสน สัญญาณที่สับสนจะทำให้เกิดความปั่นป่วนทางอารมณ์ ทำให้คุณไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นควรจะยืนอยู่ตรงจุดไหน ความรักเป็นแหล่งของความสบายใจ มันไม่ใช่การทายปริศนาหรือว่าเล่นเกมทายใจนะครับ มันจะทำให้คุณหมดพลังใจและความเหนื่อยล้า เมื่อใครสักคนสลับไปมาระหว่างความรักและความห่างเหิน นั่นสะท้อนถึงความไม่แน่นอนหรือความไม่เต็มใจที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ของตัวเขาเพื่อคุณ ความไม่มั่นคงนี้จะขัดขวางการเติบโตอย่างแท้จริงในความสัมพันธ์ ทำให้คุณเริ่มไม่แน่ใจในตัวเอง ความไว้วางใจเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีเจตนาชัดเจน ไม่ใช่สลัวหรือว่าเลือนรางเหมือนมีเมฆหมอกมาบังนะครับ หากพฤติกรรมของใครบางคนทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของคุณอยู่บ่อยๆ นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนว่าความรู้สึกของพวกเขาอาจจะไม่สอดคล้องกับความรู้สึกของคุณ ความรักที่ดีจะให้ความรู้สึกมั่นคง การกระทำและคำพูดจะยืนยันคุณค่าของคุณอย่างสม่ำเสมอ อย่าจำนนต่อความคลุมเครือสับสน แต่จงหาและอยู่กับความรักที่ชัดเจนที่คุณสมควรจะได้รับนะครับ ข้อ 5 อย่าใช้เวลาอยู่กับคนที่ไม่แน่ใจในตัวคุณ คุณสมควรได้อยู่กับคนที่รู้เสมอว่าคุณพิเศษมากแค่ไหน การรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นแค่ตัวเลือกแทนที่จะเป็นสิ่งสำคัญหนึ่งเดียวในชีวิตของใครสักคน อาจจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความนับถือตัวเองของคุณนะครับ หากใครสักคนไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรู้สึกหรือว่าความตั้งใจของตัวเองที่มีต่อคุณ แสดงว่าคนคนนั้นอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณมีค่าพอที่จะได้อยู่แต่กับคนที่มองเห็นคุณค่าของคุณโดยไม่ลังเล ใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับการทนุถนอมและมีคุณค่า เมื่อใครคนนั้นมั่นใจในตัวคุณ การกระทำและคำพูดของเขาจะสะท้อนในสิ่งนั้นออกมาอย่างสม่ำเสมอ อย่าเสียเวลาไปกับการรอลุ้นให้ใครสักคนตัดสินใจ ชีวิตมีค่าเกินกว่าที่จะปล่อยให้อารมณ์ล่องลอย รอการสรุปจากคนอื่น ลงทุนเวลาของคุณกับคนที่มองเห็นคุณสมบัติพิเศษของคุณ และเลือกคุณอย่างมั่นใจ จงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ไม่เคยคลางแคลงในความสำคัญของคุณ แต่ให้ความสำคัญกับคุณอย่างสม่ำเสมอไม่เคยลังเลนะครับ ข้อ 6 อย่าเสียเวลาไปกับคนที่คอยแบ่งปันปัญหาให้คุณอย่างเดียว แต่ไม่เคยแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุข คุณควรเป็นส่วนหนึ่งของทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีในชีวิตของใครคนนั้นของคุณนะครับ ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นจะสร้างขึ้นจากประสบการณ์ร่วมกันทั้งสนุกสนานและท้าทาย ทั้งสุขและทุกข์ หากใครบางคนยื่นมือมาแล้วก็ดึงให้คุณเข้าไปหา หรือว่าให้คุณช่วยเหลือเฉพาะในช่วงเวลาที่เขายากลำบาก แต่ไม่เคยให้คุณเข้าไปมีส่วนร่วมในช่วงเวลาแห่งความสุขของพวกเขาเลย นั่นบอกถึงความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว ที่คุณถูกมองว่าเป็นที่พึ่งทางอารมณ์มากกว่าที่จะเป็นคู่รัก การอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาแห่งความสุข มันช่วยสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้น คุณสมควรที่จะอยู่กับคนที่ชื่นชมคุณในช่วงเวลาที่เขามีความสุข ไม่แตกต่างกับช่วงที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก เมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาดีๆ นั่นหมายถึงการเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่แท้จริง และให้การยอมรับอย่างเต็มที่ จงสังเกตให้ดีว่ามีใครบางคนเก็บความสุขไว้ให้คนอื่น และหันมาหาคุณเฉพาะในช่วงเวลาที่มีปัญหาเท่านั้นหรือไม่ ถ้าใช่จงพาตัวเองถอยห่างออกมานะครับ ข้อ 7 อย่าปล่อยให้ใครมาซ่อนคุณจากชีวิตของพวกเขา ถ้าพวกเขาใส่ใจคุณจริงๆ พวกเขาก็จะไม่เก็บคุณเป็นความลับ การถูกซ่อนหรือว่าต้องซ่อนตัวอยู่ในความสัมพันธ์ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีค่า หรือรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ของคุณจริงๆ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นต้องโปร่งใส ทั้งสองฝ่ายต้องรู้สึกภาคภูมิใจที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนรอบข้าง ความลับมักจะเป็นสิ่งที่บอกว่าใครบางคนไม่ได้ทุ่มเทกับคุณอย่างเต็มที่ หรือว่าทำเรื่องสำคัญสำคัญหลายอย่างที่ไม่รวมคุณเอาไว้ในการเป็นคนสำคัญลำดับแรกๆ หากคู่ของคุณหลีกเลี่ยงการแนะนำคุณให้เพื่อนรู้จัก หรือว่าทำให้คุณอยู่ห่างจากส่วนสำคัญสำคัญในชีวิตของพวกเขา สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องรู้และเข้าใจว่านี่เป็นสัญญาณเตือนนะครับ คุณสมควรที่จะอยู่กับคนที่ชื่นชมการมีอยู่ของคุณ แล้วก็ประสานเข้ากับโลกของพวกเขา อย่ายอมจำนนกับคำมั่นสัญญาที่ดูเหมือนจะไม่เต็มใจ แต่ว่าควรหาความสัมพันธ์ที่คุณเป็นที่ยอมรับอย่างเปิดเผย ไม่ใช่ต้องซ่อนตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อ 8 อย่าเสียเวลาไปกับคนที่ชอบหาข้อแก้ตัว หากพวกเขาต้องการอยู่กับคุณ พวกเขาก็จะหาเวลาให้กับคุณ ข้อแก้ตัวจะเปิดเผยให้เห็นว่าลำดับความสำคัญที่แท้จริงของใครบางคนนั้นอยู่ที่ไหน หากคุณได้ยินเหตุผลโน่นนี่นั่นอยู่เสมอว่าทำไมหรือว่าเพราะอะไรพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะพบปะกับคุณ โทรหาคุณ หรือว่าทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับคุณได้ ถึงเวลาต้องถอยห่างออกมาแล้วก็ประเมินความสัมพันธ์นั้นใหม่ ความรักไม่ได้เติบโตจากการหลีกเลี่ยงหรือว่าพริ้วไปพริ้วมาอย่างเลื่อนลอย แต่ความรักเติบโตได้จากความพยายามและเวลาที่ถูกทุ่มเทอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ เมื่อใครสักคนเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์จริงๆ พวกเขาก็จะหาวิธีที่จะแสดงตัวออกมาจนได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โดยไม่คิดถึงหรือว่าไม่อ้างแต่อุปสรรคนะครับ ข้อแก้ตัวที่มากเกินไปนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญหรือว่าไม่คู่ควร ซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริงเลย จงตระหนักว่าคนที่ต้องการอยู่กับคุณจะแสดงออกผ่านการกระทำของพวกเขา คุณคู่ควรกับคนที่หาวิธีก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อคุณจนได้ ไม่ใช่คนที่คอยยอมแพ้ต่อสิ่งที่กีดขวางอยู่เสมอ หรือว่าเอาแต่แก้ตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อ 9 อย่าฝากชีวิตหรือความหวังไว้กับใครสักคนที่ปิดโทรศัพท์หรือว่าติดต่อไม่ได้เลยเมื่อคุณต้องการ คุณคู่ควรกับใครสักคนที่อยู่เคียงข้างคุณเมื่อถึงเวลาที่สำคัญที่สุด การอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาที่คุณต้องการ มันเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่คอยสนับสนุนคุณ หากติดต่อใครไม่ได้บ่อยครั้ง หรือว่าขาดการติดต่อไปในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด มันแสดงถึงการขาดความน่าเชื่อถือ และก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจได้นะครับ เหตุการณ์ฉุกเฉินและก็ช่วงเวลาที่ยากลำบากจะเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของใครสักคน คนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณควรอยู่กับคุณเมื่อถึงเวลาที่สำคัญ คอยให้การสนับสนุนและทำให้คุณรู้สึกมั่นคง หากการไม่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างของพวกเขาเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนคุณคาดเดาได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ นั่นอาจจะหมายความว่าคุณไม่ใช่คนสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขา คนที่เชื่อถือได้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นที่รัก พวกเขาแสดงความห่วงใยด้วยการยืนอยู่เคียงข้างคุณ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณยากลำบาก คุณสมควรมีใครสักคนที่ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของคุณเป็นลำดับแรก และสามารถพึ่งพาได้เมื่อชีวิตท้าทายคุณ จงค้นหาความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องตั้งคำถาม หรือว่าสงสัยว่าใครคนนั้นของคุณจะรับโทรศัพท์หรือไม่ หรือว่ารีบมาอยู่ข้างคุณเมื่อถึงเวลาที่สำคัญหรือไม่นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากที่จะอ่านบทความหรือเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็จะมีเป็นไฟล์ให้ขอเอาไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยสามารถขอได้ท่านละ 1-3 EP รวมถึงถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทั้งหมด ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code ที่เห็นอยู่นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์บทความหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ